I am battery อุ้ยโอ้ยไอ้สัตว์ อุ้ยทุกคนหักเลยอะ ไอ้เหี้ย กูไปยืนนะ โซฟาหักเลย กูยืนนานเกินไปเหรอหักออกมาเลยอะไอ้เหี้ยหักออกมาเลยอะจะฉากแม่มึงเหรอไอ้สัตว์
แบล็กแมนกระดูกหัก
กระดูกไม่ได้หักเลยไอ้สัตว์โซฟาหัก
แบทแมนหรือผีปอบครับลุง
น้องปอบพ้องหลอกขนาดนี้เหรอไอ้สัตว์
เอาละไอสัตว์ได้เวลาเก็บยอดซื้อโซฟาใหม่อีดอกเอ
เออกูมาสู่ตังค์กับพวกมึงซื้อโซฟาใหม่ดีกว่า
ชัดเจนพรุ่งนี้บิดบอกไปซื้อโซฟาใหม่
น้องพรุ่งนี้วันคืนนี้เที่ยงคืนนี้วันเกิดลุงเอแล้วนะ
สวัสดีครับ ลุงเอชอบดูเล่นเกมกับโอมิส่วนมากจะดูย้อนหลังแต่เช้ามาไม่บิดก็บินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอหนึ่งแปะ
เฮ้ย ไม่บิดก็บิด สวัสดีทุกคนนะครับใครดูย้อนหลังก็สวัสดีด้วยนะครับถ้าอะไรนี้มีย้อนหลังนะครับ
ลุงเอเคยคิดเบื่อบ้างไหมแบบแบทแมนเป็นค้างคาวแต่ไอนี่เอแมนค้างภาษ
ค้างภาษีแม่มึงเถอะแบทค้างภาษีมีแต่ค้างคาวมึงค้างภาษีไม่พ้องเป็นเถอะ
ี ลุงเอครับ Happy Birthday ล่วงหน้าครับลุงผลวิจัยเผยว่าคนเราสามารถนอนไหลตายได้ในวันเกิด
ครับ เฮ้ย มึงจะพูดทำไมอ่ะ
วันหลังมุงก็ไม่ต้องขยันแต่งพิเรนพิเรนโชว์ห้ำตุงตุงของมุงบ่อยๆได้ไหมอีสัตว์ตื่นมาบินบินไม่พอบิดอีกเอโด
น้อง
สวัสดีครับลุงเอลองลุกขึ้นดูได้ไหมครับ
ติดตามเนี่ยมัน ได้ครับ ได้ครับ
หลัวไปไม่ตุงมากแต่เบ้เหมือนเคย
น้องเบ้เหมือนเคยพ่อมึงเนี่ยที่จะพูดอย่างนี้เดี๋ยวติดแดงอีก
พรุ่งนี้วันเอาแล้วหลักทุกคนมันกลับมาเล่นเกมที่ทำให้ยอดฉ่ำๆว่ะ ผลงานวิจัยล่าสุดน้ำแข็งทำจากน้ำเปล่าและธนาคารไม่สามารถคานหรือวิ่งได้แต่อย่างใดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบ้แมน
เฮ้ย โอ้โห ขนลุกเลยนะครับ ธนาคารไม่สามารถคานหรือวิ่งได้แต่อย่างใด
ลุงเอครับ
นะครับครับ
พอดีผมทำกุญแจบ้านหายเข้าบ้านไม่ได้
เฮ้ย เอา
ผมขอเข้าประตูหลังลุงได้ไหมครับ
แปลกๆนะแปลกๆนะมึงเนี่ย
อันนี้คือแบทแมนพอพ่อแม่ตุยแล้วอัลเฟรดไม่ดูแลหรอครับปล่อยเลยดูมึนๆไม่ฉลาดล้นอีก จากผลวิจัยคือ
คือ
พ่องเมืองตุย
ผมไปวิจัยให้พ่องฟังเถอะเด็กเปรต
แบทแมนโรงเกลือหรือแบทแมนสำเพ็งครับ
น้อง
ปวดหัวหรือว่าปวดหำกินยาหรือยังนะลุงเอ
กูไม่ใช่แบทเดนลงเกลือสำเพ็งน้อง พูดไปทั่วไอ้เหี้ยเห็นแล้ว
นักวิจัยเผยพี่ป๊อปพูดว่ากูแค้นกูค้นเขาไม่ได้คอแห้งแต่อย่างใดหลังจากชาวเน็ตถกคู่เหวยกันมานาน
น้องชาวเทคโขกขวยกันมานานน้อง
ลุงเอข้าหนูมีไรจะบอก
เฮ้ย อะไรหรอ
อยากรู้ไปหมดอยากรู้ทุกอย่างยุ่งตลอดไอหัวพะโล เฮ้ยนี่มัน
เฮ้ย
โร่ในดวงใจกูนี้หว่าเพราะคนคนนี้คือ
เฮ้ย
แพนด้าสีดำเบ่งขี่ไม่ออก
ฮีโร่มันพ่อเป็นหน้าเป็นขี้
สวัสดี toilet แรงอีกเอ Skibidi Toilet Skibidi Toilet แรงอีก Skibidi Toilet Skibidi Toilet บอกให้แรงอีก Skibidi Toilet Skibidi Toilet แรงได้แค่นี้หรอ Skibidi Toilet Skibidi Toilet
เออ มึงไปเต้นเองเถอะไอสัตว์มึงเก่งนะลุยดอกนั่งแบทแมนอยู่
แบทแมนปกติขับแบทโมบายปราบเหล่าร้ายแต่อันนี้ขับแลมโบส้มหนีสรรพากร
น้องไม่ใช่
Skibidi Toilet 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 แรงอีกแพทแมน Skibidi Toilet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  นักวิจัยพบว่าเมื่อวานไอพวกนักวิจัยโดนดักตบเก็บยอดเอามันนี่ไปจิบรีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอดักบนนักวิจัย
ว่า น้องกูไม่ได้ดักนักวิจัยน้องมันควรนะมันรักอะ
ลุงเอสุดหล่อค่ะเสียงไม่ค่อยดีค่ะเทศเสียงหน่อยค่ะ
ทำไมอะ
อีกทีค่ะอีกทีค่ะ เออวยพรคนอื่นมาเยอะแล้วหนูขออวยพรให้นะคะขอให้ลุงเออวยรวยขวยสวยจวยผมรวยหวย
เอ้ย
ลุงเอครับให้กำลังใจผมหน่อยครับญาติผมเป็นมะเร็งแต่ผมโล่งใจเลยครับ
ครับ ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้มายิ่ง ลุงเอค่ะ
ยัดดักขาเข้นนะครับ
หนูจะเอลุงนะปิดตาหน่อย1 2 3 4 5มองกล้องหน่อยค่ะพ่อมุงตาย
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋เลยนะครับ
ทำไมผมมองแล้วไม่เหมือนแบทแมนมองแล้วเหมือนหมีคู่อายมากกว่า
เหมือนอะไรอ่ะ มีควายพ่อมึงเหยเด็กเป็ด
ฮีบีดีสุขสันต์วันคล้ายวันชิงหมาเกิดครับลุงเอสุขสันต์วันเกิดนะลุงเอขอบคุณครับรักนะครับ
กูซื้อผิดหรอ โอ้โห น้องคนเฮียอะไรสุขสันต์ วันคล้ายวันชิงหมาเกิดมึงดูมันพูดเลยน้องยัดว่า
ลุงไหนไหนลุงเอก็อยู่อวยพรวันเกิดให้คนดูมาตลอดวันนี้ผมขอบ้างนะครับพนมมือรอผมขออมคู่วยให้นะ
ให้กูพนมมือรอทำไม
ลุงเอครับผมบอกสาวว่าผมซื่อสัตย์นะแต่สาวไม่เชื่อผมเลยถามแล้วเธอซื่อหยัง
ครับ เอา
ลุงเอครับผมต้องไปเรียนต่างประเทศจริงๆนะครับขอกำลังใจหน่อยครับลุงเอครับลุงขึ้นเดินตรงไปเปิดหน้าต่างโดดลงไปเลยครับ
มึงคนอีสานบ่นี่ คนอีสานบ่หน่อย ครับ ไม่เติด ให้พ่อมึงโดดใส่ที่
เพื่อนล้อว่าผมเป็นเกย์ตอนแรกก็ทำเป็นไม่สนใจแต่จะไม่ให้สนใจได้ไงก็คนล้อผมมันหล่ออะลุง ลุงเอเคยนึกเชิงโดดร่มไหมครับ
ครับ ครับ
โดดจากเครื่องบินไม่ใช้ปีกแบทแมนแต่กางหนังไข่เพื่อร่อนแทน
โอ้โหกระพือหนังไก่หนังไก่หนังกระโปงฮะ
ผมรู้ตัวตนของแบทแมนแล้วเขาคือบรูซเวนเวนกระไลไฟลุกซุกครั้งแรก
กระพือหนังปลายปลายอ่ะหนังหุ้มปลายอ่ะ ถ้าใครไม่เข้าใจอ่ะแบทแมนจะอธิบายคือกูไม่ใช้โดดไม่ใช้ร่มดีกว่าไม่ใช้ปีกดีกว่า
ลุงเอครับผมชื่อภูวดลสุขสันต์วันเกิดนะครับผมยังไม่ได้อาบน้ำ
คือฉีกหนังหุ้มปลายให้มันกลางออกแล้วก็พือบางเนี่ยมึงดูปากนะสมมติเป็นหนังหุ้มปลายก็อย่างนี้
นี่แบทแมนหรอเนี่ยนึกว่าไอแมงปอแมน
ลงมาจะปลอดภัยฮะให้พ่อมึงทำดูนะไอเด็กเป็ดน้อง
สีทาแลมโบ้มันเหลือหรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสุดยอดเลยครับขนาดเพิ่งขึ้น stream ยังเก็บยอดฉ่ำๆเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่หมัด
อยู่มัดแม่มึงใจเหี้ยนี่นะ
ลุงเอสุดยอดมากเลยค่ะเปิดมาทำโซฟาพังเพื่อเรียกยอดจากคนดูรอรับยอดเต็มๆอยู่หมัดเลยค่ะ
21 ธันวา ไม่ใช่ตั้งใจนะลุยไม่ได้ตั้งใจนะมันพังเองนะครับ
พวกผมลุงเคยไหมเวลาสั่งน้ำมูกอยู่ดีๆแต่ไม่อยากสั่งออกทางจมูกเลยสั่งกลับออกไปทางหัวโคยแทน
มึงเก่งจังวะน้องฮะ
แบบผลวิจัยบอกว่าคนเราไม่สามารถแลบลิ้นพร้อมกับยิ้มได้
ว่า
เหมือนหมาเลยครับ ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญญาลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติบอกให้ตรงทำมายังเบ้อยู่เลยวิดพื้น10 ทีปฏิบัติ
ไม่วิดไม่วิดน้อง birthday พ่อมึงเถอะ
ซีเปลือยตรงหัวครับเคยจะคุยกับงูว่าชู่ชู่แต่พอนพูดว่าชู่ชู่ซ่าซ่าปาตะก้าปาตะกี้ไหม
กูจะคุยกับงู นะ
น้องเอน้องเอต่อใดอีและสงขลาบ้าน
งูกำลังสู้ๆอยู่กูก็ตอบมึงสู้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 สภาพมึงก็สู้สู้ซาซาปาตังก้าปาตังกี้งูเหลือมเซ็กซี่ปาตังกี้ให้ยัดจากกูเลยครับ
น้องเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวาลาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเด็กใต้ เลยครับขอร้องเถอะครับเอาจีบีดยัดให้มันจบจบไปที
ว่า ติดเหลืองติดแดงไอ้สัตว์
ท่านแน่มีหาเช็คยอด
เป็นเฮียอะไรหาเรื่องให้ไลกูติดแรงกันนักหนา
ผมจะเป็นพ่อคนแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ยหาพ่อเอาหาแม่เอาหายายเอาหาลุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เอา เอา เอา
A49 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหัวซีดานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าฮี
น้องมึงให้เกียรติแบทแมนหนีซอมบี้หน่อย
ผมจะได้เป็นตำรวจแบบที่ผมฝันแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ยหาแม่อะ
เอา
กูรู้มุงจะเอาไอสัตว์
เอา เนี่ยจูกูมัวแต่ดูกับโดเน็ตกูจะตายแล้วเนี่ย
ผลวิจัยบอกว่าสมองไม่สามารถพัฒนาหลังลุงเอครับผมมีวิธีขุดหาของดีขุดตรงที่มีดอกไม้ครับขุดลงไปจะได้เจอศพพ่อเมือง
ครับ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเขา
ลุงเอครับยูทูบเบอร์คนไหนอันตรายที่สุดครับ
ครับ เนเน่ถืองูจงอาง
ผิดคำตอบคือลุงเอแปลงร่างเป็นงูจงอาง
กูแปลงร่างเป็นงูไอ้เหี้ยฉกหัวพ่อมึงมั่ง
ผลวิจัยบอกว่าส้อมใช้เสียบได้อย่างเดียวไม่สามารถหั่นได้แต่อย่างใด
น้องมึงเลิกวิจัยปัญญาอ่อนสักทีเถอะ
อายุแสดงตามนะ
ครับ
ลุงกำลังกินข้าวอยู่ มีสาวเดินผ่าน ลุงมองตามและเต้น Skibidi Toilet Skibidi Toilet Skibidi Toilet
เพื่ออะไร เพื่ออะไร
จากนั้น
ฮะเพื่ออะไร
สาวกลัวเลยวิ่งหนี ลุงเลยควักงูจงอางขึ้นมา แต่งูดันฉกหำลุง ลุงตายจบ ลุงเอครับถ้าเราชื่อออส
ครับ อ่ะ
ตอนโตเราต้องเปลี่ยนชื่อเป็นกบไหมครับ
เปลี่ยนก็ได้น้องนะถ้ามึงอยากเปลี่ยนเป็นกบเป็นแท็กซี่ก็ได้
หนูรถตอนแรกเห็นเล่นมอดซอมบี้ผมไปกินข้าวแป๊บเดียวอยู่ดีกลายเป็นโลกปกติเฉย
เดี๋ยวกูกลับไปซอมบี้อีกเดี๋ยวกูกลับไปซอมบี้อีกเนี่ย
ลุงเอเอาหัวจูดี้โขกโต๊ะเลยครับจะได้บอกคนดูปวดหัวแล้วบิดเลย ลุงเอกรันขอดูกระป๋องจีบีที่กินแล้วหน่อยครับโอ้โหกลวงเหมือนสมองลุงเลย
นี่ครับ กวงพ่อมึงไงเด็กเฮียไอ้นั่นไง
เป็นหมาจากอดีต31 ปีที่แล้วผมกำลังจะได้เกิดแต่มีเอมาเกิดแทนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช่วย
แต่ เอชิงหมาเกิดนะฮะใช่ลุยดอกนี่บอก
นักวิจารณ์คาดบอลไทยวันนี้ระหว่างแข่งบอลจะมีแบทแมนโรคจิตลงสนามไปชูวู่เพื่อดึงสมาธิ
ดึงสมาธิได้กูก็อยากทำอ่ะน้องเป็นไง
ลุงเอช่วยทำให้ความฝันผมเป็นจริงหน่อยครับผมว่าฝันอยากเลียดากลุงเอ
กูลืมบอกเลยอ่ะ ทำอะไรวะ ความฝันส้นตีนเถอะครับความฝันอยากเลียด่าเนี่ย
ลอง mod SPXD Horror Pack ไหมครับภาพสว่างเหมือนเกมปกติแต่มีผีสุกครับเหมาะกับลุงที่โง่ๆแบบนี้ดี
เนี่ ยตอนแรกจะดีแล้วแนะนำกูโง่ๆแบบนี้ดูมึงดูมันพูดอะเปรตอย่างเงี้ยพูดอย่างงี้แม่งเฮียลูกอีนักด่าพวกเนี้ย
สวัสดีครับผมแมทซี่เพิ่งมาจะลงเครื่องกำลังเถียงกับ3ล้อขอไข่ออ่าง300วอลจะไปดูบอลไทย
น้องเมสซี่บ้านพ่อมึงดูบอลไทยขอ300 วอ
วันนี้แบทแมนมา stream เก็บยอดเพื่อเอาเงินไปแต่งแบทโมบายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบทแมนทรงเชงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบทแมนหนีสรรพากรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบทแมนหมดหนทาง
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เป็นเฮ้ยร้องเพลงชาติแล้วร้องเพลงชาติแล้ว
ดูอีอ้วนนี้มันยิ้มอีสัตว์นรก
เอาไอ้สัตว์มึงไอ้สัตว์นรก
ก็รู้ว่าเอโยเก่งนะแต่ก็ไม่คิดว่าจะนั่งดูบอลรับยอดแบบนี้มันเกินคำ WA สอดไส้ไปแล้ว สันดานเสีย
เสียพ่อมึงเถอะแล้วมึงโดทำไมอ่ะ
มึงนี่มันเยจริงๆทำตัวแบบนี้หน้าปกเป็น minecraft มานั่งดูบอลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนรกจริงๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่หมัด เปิดสูตรใหม่รอเอ
ก็พวกมึงบอกไม่ให้ลงอ่ะกูก็อยากดูเหมือนพวกมึงอะน้อง
ไทยเจอสิงคโปร์มันไม่ดูพอไทยแข่งกับคแมมันอยากดูบ้านเกิดนี่เอ็นคอนวัด
บ้านเกิดพ่อมึงเถอะไม่ใช่บ้านเกิดกูน้องแปลกมาก
เอได้ยอดเอได้ดูบอลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่หมัด
ไม่ได้อยู่หมัดน้องกูจะลงพวกมึงไม่ให้ลงอ่ะกูก็นั่งเก็บยอดไปด้วยมึงก็ดูกันเองอ่ะ
ได้ทั้งดูบอลได้ทั้งยอดแหมแหมหวานเลยนะเล่น Minecraft เยอะจนนิสัยเหลี่ยมตามเกมแล้วหรอลุงหมู บอกให้มันไลฟ์ดูบอลไอ้ง่าวมันเอาจริงกูจะฟ้องลิขสิทธิ์
แล้วมึงบอกเองอ่ะ
ลุงเอกรำทรงเป็นแกล้งเขินเหมือนไม่เต็มใจไอซัสเหลี่ยมเยอะนะมุงอะแกล้งยิ้มแกล้งขำไฟเอาจริง
น้อง
ดูบอลไทยให้สนุกต้องดื่ม
จีบิด
ดูบอลไทยได้ลื่นไหลต้องใช้คอมจาก
IFCPU
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอโมเก่ง
โมเก่งพ่อมึงเถอะ
คือหือหวานปากเลยดินอนเกาคู่อวยดูบอลไปด้วยหน้าปกสี่เหลี่ยมเปิดมาเป็นเยอะไรเนี่ยไม่ตั้งหวังสูงเท่ากับไม่ผิดหวัง
เลยล่ะ ใช่
กูคิดถูกจริงๆที่เดาว่ามันต้องดูบอลในไลฟ์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรงงานดูบอลไลฟ์เอาตัวรอดจากกลุ่มคนดู Minecraft mod บอลไทยลุงเอจะรอดไหมบอลไทย
มอดบอลไทย
report ตรงไหนดีครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอนักบิดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่หมัด
ไม่ใช่มอดบอลไทยน้องเมื่อดีๆ
ไลฟ์สนุกมาค่ะคนดูมีแต่เสียกับเสียค่ะเกมก็อดดูเอมี่แต่ได้กับได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเกินคำว่าสอดไส้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมยูหมัด
มึงอย่าบอกว่าเกินคำว่าสอดไส้น้อง
ลุงเมสมันจะไม่น้อยได้มันวันศุกร์คนเขาทำงานกันใครจะมานั่งเก็บยอดสบายสบายเหมือนลุง
เก็ตไหม
ตัวอะไรอยู่ในห้องสมุดติ๊กตอกติ๊กตอกคาตกติ๊กตอกติ๊กตอกตัวหนังหอสืออะไรเพ้อรอรีนุชดำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหวังหลังค่อมหลังมาไม่เอาแมงและยอดกูเอาสบายสุดมานั่งดูบอลโงโงนี่แหละตอบโจทย์
ตัวหนังสือ โห มึงอย่าด่ากูอย่างนี้
เหลือแค่หัวจริงๆที่ยังไม่เหลี่ยม Minecraft เข้าเส้นของจริงเหลี่ยมยันสันดานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสูตรใหม่
น้องกูนั่งด่ากูเนี่ย
สวัสดีเขมรสอดไส้เหมือนลุงเอเลยค่ะ
จริงน้องเขมรก็สอดไส้หรือว่ากูเป็นคนเขมรวะนิสัยเขมรวะชอบสอดไส้ไอ้เหี้ยสอดไส้ญี่ปุ่นเฉยอีสาน
ความจริงคนเต็มสนามนะคะไม่เต็มเพราะอยู่ช่องมุงเนี่ยแหละเอเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา ด่ารุ่นพี่ชื่อเอเดนให้หน่อยครับขอยาวๆแบบให้มันแข่งชนะได้
ไอเอเดนไอ้ควายเอ้ย
แยบแม่มาดูบอลไป stream ไปคราวหน้ามรึงก็ช่วยทำปกนังดูบอลด้วยนะอี
ไอ้พวกเข้ามาในทำปกไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอเอ้ยจากโอดินนะไหนไหนเจ้าก็ลงมอดบอลไทยแล้วจีบจ้วงแทงเชียร์ทีมชาติไทยให้ข้าดูหน่อย
ไทยแลนด์ปูนปูน
วิธีเอาตัวรอดในเกม Minecraft เฮ้ยบอลขึ้นขวาแล้วทุกคน
ไทยแลนด์ปูนปูน
สุดยอดมากค่ะเจอสักทีงานที่อยู่เฉยๆเงินก็เข้ากระเป๋าแบบงงๆดูบอลยังไงเงินกรูหมดหน้าตัก ไอเยดเมกุทำงานได้วันละ300อ้วนนี่นั่งดูบอลเงินเข้ารัวๆขำหาพ่อ ไม่ต้องทำไรเลยชั่วโมงที่เหลือนั่งรับเงินเฉยๆไม่ได้ทำคู่เวยไรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคู่เวย
ไม่ใช่น้องมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ชอบพี่สุดๆเลยค่ะตอนแรกก็เกม
จริงเหรอ
Minecraft อยู่ดีๆก็มานั่งทำคู่เวยไรก็ไม่รู้เลยค่ะอัจฉริยะค่ะ สีดำที่หน้ายังไม่ด้านเท่าหน้าลุงเลยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหยอกหยอก
น้องพวกมึงบอกกูเองว่าให้นั่งดูบอลก็ได้
ยังกล้าถามว่าน่าเกลียดไหมช่องคนไม่ดูบอลเขาก็มีเห็นใจเขาบ้างไองัว
กดไลค์ด้วยนะครับ
ลุงเอครับอย่าทำแบบนี้เลยมันทุเรศ
ทำไมอ่ะ ทุเรศเหี้ย
แนะนำดูดกัญชาไปด้วยดูบอลไปด้วยจะได้เพิ่มสีสัน
ที่สันแม่มึงเถอะไอ้เหี้ยหาเรื่องช่องบิน
เหลื่อมกว่าเพชรก็ลุงเอนี่แหละเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอไม่ตรงปกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเออยู่หมัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอไม่สำนึกผิด
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับขอบคุณ500ด้วยนะครับ
เย่เย่วันนี้ลุงเอหล่น Minecraft มอดซอมบี้ดูดีกว่าอ้าว วันนี้มันอารมณ์ดีเป็นพิเศษไม่ต้องเล่นเกมให้ปวดหัวนั่งดูยอดโดไหลช่ำๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพี่เหลี่ยมยันปก คือถ้าจะถามว่าทำแบบนี้ได้ไหมมันก็แล้วแต่ถ้าจะไร้จิตสำนึกขนาดนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเก็บยอด
โอ้โห
ทำเขินอะไรละเอไม่น่าถามเลยนะบักอยู่หมัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสันดานเหลี่ยมกว่าเกมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่หมัดรู้มือ
ไม่ใช่น้อง
ไปกินข้าวเป๊บเดียวทำไมมานั่งหน้าโง่แบบนี้ละครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่หมัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเก็บยอด
กูท้องแข็งแล้วน้อง น้องกูขำท้องแข็งแล้วเนี่ยกูจะดูบอลเนี่ยมึงอย่าด่ากูดิน้องเป็นนภา
มันก็ไม่ได้น่าเกลียดหรอกนะที่บิดมาดูบอล
เห็นไหม เห็นไหม
แต่เข้าขั้นหน้าเลยแหละเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตุงเกมมิ่ง
โอ้โห น้องเขาขนาดตรงเกมมิ่งพ่อมึงเหอะ
ตั้งแต่ดูไลฟ์มา2 เดือนไลฟ์นี้สอดไส้ทุเรศที่สุดแล้วไม่เอาอะไรแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกล้าไลฟ์ก็กล้านั่งดู
โอ้โห
ไอที่อะไรได้เงินก็ทำไปเถอะครับอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยชักว้าวเอาจีบีดอัดก้นก่อน ในเว็บเด้งแล้วครับ
เด้งอะไรอ่ะ
เด้งว่าพ่อมุงตุย
โอ้โห
ไม่ต้องเขินที่ดูบอลหรอกเอที่ผ่านมาก็เหมือนไม่ได้เล่นเกมเพราะเริ่มเล่นใหม่ทุกวัน หมดไปหลายร้อยแล้ววันนี้ไม่ได้คู่เหวยไรเลยนั่งรับยอดฉ่ำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอหิวยอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเป็นแผลกดทับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เนี่ย งั้นกูลงนะไอ้เหี้ย
HII
พอกู ลงนะ
วิจัยบอกมาว่าโทรศัพท์ไม่สามารถเอามาสับพ่อเมืองได้นะเอ
บอกว่า
ตลกรอสัตว์
เอ้า
ต่อไปตั้งชื่อไลฟ์ว่าจะทำอะไรก็เรื่องของเอกูอาบน้ำแป๊บเดียวมานั่งรวบยอดแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่หมัด กูแบกปูนหลังขดหลังแข็งได้วันละ300เชี่ยนี่มานั่งเกาไข่ดูบอลรอรับเงินชิวๆวันละหมื่น
น้อง
เหมยังมีหน้ามาบอกให้เขากดไลค์ให้อีกนะคนดูไม่ได้เฮียไรเลยสุดจริงๆเอ
น้องกูสำนึกไม่ทันแล้วเนี่ยมึงด่ากันเนี่ย
ลุงเอครับผมขอเอาแท่งดุยยัดรูดึ้งลุงเอได้ไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดุยดุยดึ้งดึ้ง
แม่งกูสำนึกไม่ทันแล้วเฮ้ย พอกูจะลงมึงไม่ให้ลงอ่ะ
ไม่เอาอะไรแล้วชีวิตนี้
ไม่ใช่ไม่เอาอะไรกูก็นั่งดูบอลกูจะลงมึงบอกไม่เอา stream ดูบอลไปเลย กูผิดเหรอ กูถามแชทที่กูผิดเหรอ
ลุงเอเอาล่ะครับวันนี้ผมลุงเอจะมาสอนทำฟาร์มแบงค์20อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องใช้วัสดุที่อะไรเลย
น้องฟาร์มแบงค์20อัตโนมัติที่อะไรมึงก็พูดไปเรื่อยอ่ะ มึงก็ไม่ต้อง donate ก็ได้ก็นั่งดูกันเนี่ยสองคนเนี่ยก็นั่งดูไปสิ
แค่นั่งดูบอลได้ไปหลายหมื่นละถ้าดูโอลิมปิกนี้ไม่ซื้อบ้านหลังใหม่เลยหรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสบายตัว
น้อง กูก็ไม่นั่งมานั่งดู stream ดูโอลิมปิกเลยไอ้เหี้ย
ลุงคงเป็นสตรีมเมอร์คนเดียวที่นั่งเฟียวเฟียวแล้วยังได้เงิน
กูจะลงน้องพวกมึงไม่ให้ลงอ่ะไม่ไงครับ
จากใจคนที่ติดตามมาประมาณ3 เดือนนะครับอยากบอกว่า
ครับ ว่า
จะทำคุยวยออะไรก็ทำไปเถอะกูแปลงแล้ว
กูปงแล้วน้องมันปงแล้วเฮ้ยขอบคุณสุธาทิพย์ด้วยนะครับ
คนภาคสนุกกว่าบอลละตอนนี้ รู้แล้วทำไมแบทแมนในหนังถึงรวยมันทำแบบนี้นี่เองนั่งรับยอดชิวๆ
ทำไมวะ น้องกูไม่ใช่ทำวิธีแบทแมนครับ
ลุงเหลี่ยมครับมันไม่น่าเกลียดหรอกครับไลฟ์ดูบอลลุงชาร์จหูฟังไปนอนที่โซฟาเกาไข่ดูเลย
ครับ ทำไมอ่ะ เห็นไหม นั่นเห็นไหมกูนอนเกาไข่ดูเห็นไหมพออย่างนี้กูทำจริงเดี๋ยวด่ากูอีก
ขอตัวเทพฟุตบาทขอเสนอไอ้โลนฟาร์มตังทำเกินหน้าที่ด้วยความขยันครั้งนี้ควรได้รับโล่ MVP
น้อง ตัวเทพฟุตบาทที่อะไร
ไหนๆก็จะวันเกิดลุงเอแล้ว
เฮ้ย
เรามาเค้าดาวนับถอยหลัง
5
อายุไขลุงเอกันค่ะ ผลวิจัยบอกว่าถังขยะกับถังไม้ไม่สามารถผสมได้แต่อย่างใด
บอกว่า มึงจะผสมกันทำเหี้ยอะไรน้อง ถังขยะกับถังไม้มึงเอาไปผสมกันทำไมอ่ะไม่มีใครก็ทำหรอก มึงไม่ต้องบอกกูหรอก บางเรื่องอ่ะ
ตั้งชื่อคลิปว่ากล่องสุ่มการกระทำของเอดีกว่าครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกล่องสุ่มลูกนิด
ไม่แล้วทุกวันน่ะกูก็ไม่เคยตรงปกสักอย่างอยู่แล้วน้องมันวนเวียนอยู่แล้วเนี่ย มึงชินเถอะ เออ กูไม่รู้จริงว่าวันนี้มันมีบอลไหมกูบิดให้คนน้องๆไปดูบอลแล้วล่ะใช่ครับ
ลุงสี่จักรพรรดิครับผมชอบลุงมากๆเลยครับ
ครับ จริงเหรอ
ยืนหน่อยครับ
ยืนเหรอ
อื้อหือเบ้เฉียงซ้าย
เบ้พ่อมึงเนี่ย
เตรียมตัวเต้นนะคะสกิบี้มิดตอยนุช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  แว่นที่ดีต้องคอมที่ดีต้อง
ออฟตัด ไอแฮป
ที่โกนที่ดีต้องเครื่องดื่มไม่ดีต้องจีบีดดูมันพูด
ไข่กูมิ่ง จีบี ฮะ นี่
300แล้วครับอย่าให้ทวงบ่อย
น้องไอ้เฮียนี่กูไม่ได้ยืมเงินมึงให้อยู่นั่นน่ะนี่บอก
วาทาลูกโปกวันนี้ขอเสนอไทยปะทะเขมรหากไทยแพ้ผมปรีชาจะเอาหัวยัดถังน้ำ2 ชั่วโมง
น้องวาทะลูกโป่งพ่อมึงเถอะ
ใจเชียร์เขมรยังมาเอาโดเนทคนไทยอีกนะ
โอ้โหดูมึงพูดดิ มันบอกกูเชียร์เขมรเราด้วยคนไทยมึงดูมึงพูดอ่ะ
320แล้วครับทวง3 วันแล้ว
น้องทวงพ่อมึงกูไปยืมมึงตอนไหนมึงโดนเนี่ยให้กูเองบอกกูเลิกสะสมไปเรื่อยกูไม่ได้ยืมเลยต่อไป
ผลวิจัยบอกว่ากระดาษทิชชู่ไม่ได้ทำจากต้นไม้แต่อย่างใด
คนบ้านพ่อมึงทำจากต้นไม้เหรอน้อง
ทุกๆคนครับไลฟ์ลุงเอมันก็กล่องจุ่มทุกวันแหละครับยังมีชินอีกหรอแค่วันนี้คนดูได้ secret เฉย
ขอบคุณได้ secret วันนี้เจอ secret
340แล้วครับผลวิจัยบอกว่ากลอนประตูไม่สามารถแต่งกลอนได้แต่อย่างใด
เจอบอลไทย น้องก่อนประตูบ้านพ่อมึงแต่งได้เหรอ
หลังจากถกเถียงมานาน
ถกเถียงเฮียอะไรถกกระดอเถอะ
ขอเอาแท่งสาวสวนแตงยัดรูวันละกักวันละแบนหน่อยครับ
รู้เฮียอะไรรู้วันละกักโรแบน
นี่แหละไอดอลนั่งเฉยๆก็มีเงินเข้ากระเป๋ามันจะมีสักที่คนที่ได้ทำแบบนี้ว่าสุดยอดคน
น้องกูเนี่ยอายคนแล้วเนี่ยมึง
บอสเอครับยอดวิวอาจจะตกนิดหน่อยแต่ยอดโดสูงปี๊ดเลยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบอสเอของพวกเราอยู่หมัด
ครับ ไม่ เวลากูยังงงอยู่นะ
ถึงผมจะโดนตีจนกระดูกหักแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะผมเป็นคนชิวๆ
คือ ไม่ กูยังงงอยู่นะว่ากูนั่งดูบอลที่จริงกูกะให้คนออกให้หมดแล้วก็แบบกูลงไลฟ์เงียบๆแต่กูยังงงว่าคนดูยัง 7,000 น่ะ
ไม่เข้าใจเลยทำไมทุกคนต้องอยากเอานั่นนี่ยัดลุงจะว่าไปลุงหันหลังมาทีครับผมไม่ไหวแล้ว
นะครับใช่ คนยังดู 7,000 กูถือว่ากูนั่งดูแบบนี้แล้วคนยังดูกูตั้ง 7,000 เนี่ยกูขอบคุณมากเลยนะ
ลุงคางแยกครับพรุ่งนี้จะบิดไปดูลิเวอร์พูลใช่ไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบักคางแยกเบ้ซ้าย
พรุ่งนี้ลิเวอร์พูลอีกเหรอ ไม่พรุ่งนี้ไม่บิดครับพรุ่งนี้วันเกิดต้องมาเก็บยอดครับ
400ผมทวงมานานแล้วเหมือนกัน
มึงเป็นพ่อมึงเหรอ
ขอโทษครับทวงผิดคน
อ๋อ ขอโทษที่ด่าครับมีเพื่อนเที่ยวเลยครับขอแรงใจหน่อย
ผลวิจัยบอกว่ากระจกไม่สามารถจกเม็ดแตดได้หลังจากนักวิจัยเงียนมานาน คนดูน้อยลงแต่ยอดพุ่งขึ้นเพียงแค่ไลฟ์คุยกับคนดูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพีฟอินคัมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักลุงมาก
มองอยู่ ครับ เดี๋ยวเล่นพรุ่งนี้เดี๋ยวเล่นเกม
Q&A ลุงเอเคยคิดว่าถ้าเรา stream แล้วดังขึ้นมาเราจะไปควงจูดี้ที่สี่แยกไฟแดงดีไหม
ว่า น้องทำเหี้ยอะไรครับ Q&A พ่อมึงทำอย่างนี้
ผลวิจัยบอกว่าปลาคราฟไม่สามารถพูดค่ะได้แต่อย่างใด
ว่า ป้าครับ
หลังจากแชทถกเถียงมานาน
ถกกระดอกูนี่ถกเถียงอ่ะ
แม่นั่งเฉยๆได้เงินพีฟอินคัมไปหลายหมื่นเลยนะเอ
น้อง
ไอลุงมีทุกอย่างเลยค่ะอะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นเช่นไม่เคยทำกล่องจุ่มแต่มีจุ่มทุกวัน
เอ้ย
ดูแบบนี้ไงดูไปด้วยเสียเงินทุกหน้าทีน่ารัก
เอ้าโดนไอ้สัตว์ โดน ไอ้เหี้ยไทยโดนกูว่าแล้วกูดูมานานแล้วว่าแม่งกัมพูชาบุกดีจังวะแม่งโดนเฉยโอ้โหเอาจุ่มน้ำจุ่มน้ำเอาแม่งตามสัญญาจุ่มน้ำอะไรวะ
เฉยยอดก็ฉ่ำเลยตัดยอด ไป ปี้หยองปี้หยองปี้หยองติ๊กตอกตกติ๊ก เฉลยโรนัลโดกินสเต็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมสซี่ขูดมะพร้าว
โอ้ยแม่งน้องเดี๋ยวน้ำขี้ตะไคร่เต็มเลยสัตว์ แต่บอกคนดูไว้นะไม่ต้องทำอะ
ลุงเอครับมิตรกับนุชเป็นคนใช่ไหมครับทำไมลูกออกมาเป็นควาย อื้อหือแบทแมนเวอร์ชั่นนี้ผ่านมากี่สนามรบแล้วคะโลโก้บนเสื้อเยินขนาดนี้แบทแมนอนาถา
น้ำเข้าหู โอ้ย ไอ้เหี้ยน้ำโคตรเหม็นเลยน้องไม่รู้กี่วันแล้วกูไม่ได้ล้างเลยอ่ะ
ผลวิจัยบอกว่าสมองของเอไม่สามารถอัปเกรดได้แต่อย่างใด
มึงให้กูทำอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวไฟดูดตายโหงอีกอ่ะ
หลังลุงเอครับลุกขึ้นหน่อยครับหันหลังครับขอเอาแท่งวันละกักวันละแบนยัดรูต่อให้ดูดหน่อยครับ
ครับ เอาไอ้สัตว์ แม่งเต้นอีกไอ้เหี้ยกูเพิ่งขึ้นจากน้ำเสือกตีเสมอกูจะหลุด
รอซื้อหนังสือของลุงอยู่นะครับ
โอ้โห
ต้องการ passive income ทำอย่างไร
พระดินคำพ่อมึงเถอะโอ้โห ตายกู
เป็นการนั่งเฉย
ไอ้สัตว์โอ้โห
ๆผลวิจัยบอกว่าทะเลไม่ใช่คนใต้แต่อย่างใดเพราะไม่สามารถร้องขอนไม้แต่อย่างใด360ละครับจะคืนตอนไหน มาผวนคำกันครับอย่างชายเมียงชายเรียงอีทบุเรตไมติด หูว่าแล้วไทยโดนต้องดีใจเอคนขายชาติเอเขมรเอรักเขมรเอกุนขแมเอนครวัด ผมต้องกดสูตรแบบไหนถึงจะได้
น้ำอ่ะ
AFK ฟาร์มเงินแบบนี้บ้างครับ
กูไม่ได้มีสูตรน้อง
อะไรวะเนี่ยกูกะจะมาดู Minecraft ซะหน่อยเปิดมาเจอ IA นั่งเก็บยอดแต่ทำทรงรักชาติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหลอกเงินคนไทยใจเขมร
น้องไม่ได้ทำทรงรักชาติไอ้เหี้ยคนปกติแล้วนะครับ
นักวิจัยชี้ว่าการดูบอลกับไส้กรอกนั้นไม่ใช่ญาติกันแต่กลับพบว่าสอดไส้ได้ดีเหมือนกันนะ มาผวนคำกันครับอย่างชายเมียง
ครับ เชียงใหม่
ชายเรียง
เชียงราย
อีชบุเรต
อี
ไมติด แพทสีพอีข้ามอย่างเดือดเข้าวีต่อวีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันนี้ที่รอคอย
ไม่ใช่วันนี้ที่เราคอยน้องไม่ใช่
ที่380ละครับไม่งั้นประจาน
น้องประจานแม่มึงเถอะมึงก็ประจานกูอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยืมมึงเลย
สมัยนี้โดเนทอนาคตยังไม่พอสมัยนี้มีบอลดักเอด้วยหรอเนี่ยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเปียกไม่ทักแห้ง เอครับดูจากปกแล้วคุยกับสคบต่อจากสรรพากรเลยครับหลอกลวงผู้บริโภคเครื่องหมายสี่เหลี่ยม 49หัวตัดก็มีหัวใจ
ครับ น้ องมาเจ้ากูไปสอบบอยแล้วเนี่ย
ท่านแน่มีใจเหยิงงูโยยเตงเขินนะอย่ามองเราสิ
งุยเยอะงุยเยอะเจอ
เอเคยคิดจะบอกอิชิอิไหมคะแบบว่าจัดทีมไซไล56ถลกหนังกี่หุ้มปลายให้จบจบไหมคะ
ว่า ตลกหนังกี
สุ่มลาบูบูได้ตัว secret ยังพอทนเจอไฟล์สดลุงเอสุ่ม secret พอเลย
ไฟสดที่อะไรมึงน้องอุ้ยไฟสดน้อง
วันนี้ผมมีแรงบันดาลใจอยากเห็นแบทแมนกระเด้งใส่โต๊ะ ลุงยืนก่อนครับตอนนี้ลุงโดนสะกดจิตอยู่ไปตะโกนหน้าต่างทีครับว่าบังไคเกตสึกะเทนโช
เฮ้ย บังไข่แกชื่อทรงมึงซื่อ
ข่าวด่วนแบทแมนมัวแต่นั่งลงพุงเก็บยอดแทงบอลเมืองก็อตแทมกำลังชิบหายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอัศวินรีเจนซี่
น้องเด็กนั่งดูกูอยู่ข้างนอกไอ้เหี้ยบังไข่พ่อมึงเสร็จมันตะโกนสวนกันมาเว้ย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 ไทยก็ผิด
ไทยจ้างนูนเนสมาตัวเดียวทีมไทยก็นั่งฟาร์มประตูได้ยาวๆแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพี่นุ่นเก็บหมด
คนเหี้ยอะไรพี่นุ่นเก็บหมดฟาร์มประตูเหี้ยเลยน้อง
แค่เปิด stream โซฟาก็เปลี่ยนไปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอนักพังโซฟา
แม่งโซฟากูหักมาแล้วนั่งรอยอดค่าโซฟาคืนก่อน
ปกไลฟ์ Minecraft เปิดมาเจอเต่าแซมมี่ใส่ชุดแบทแมนนั่งดูบอลไม่ใช่ secret แต่เด็ดทุกไลฟ์
อะไรวะ
ลุงเคยคิดเชิงดีใจเกินกว่าเหตุโดดลงในสนามไปเอามือปาดดากละเอามาดมไหม
น้องดีใจเกินเหตุปาดดักกูดมพ่อมึงเหอะ
กลิ้งกลิ้งกลิ้งใช่คุณเอไหมคะแรมโบที่ไปใส่ถังแก๊สเสร็จแล้วค่ะ
ใช่ครับ น้องกูซื้อแลมโบทั้งทีไปติดแก๊สหาพ่อมึงเหรอ
เอ็มไม่เล่นสกอร์ไม่มีเวลาไม่ทำหูฟังไม่ใส่ไม่เอาไรแล้วชีวิตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่หมัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนี่แหละตอบโจทย์
ไม่เอาอะไรแล้ว
ติดติดติดรับสายสวัสดีครับโทรจากกรมสรรพากรนะครับถ้าเอไรหายจ่ายเงินด้วย
ฮัลโหลฮัลโหล
หน้าปก Minecraft ซอมบี้ตึมเปิดมาเป็นตุ่นปากเป็ดตัว secret นั่งดูบอลแบบนี้ฟ้องสคบได้ไหม
ตุนปากเป็ดพ่อมึงไอ้เหี้ยมึงอะตุนปากเป็ด
Skibidi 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 เต้นพ่อตุย
เอา
นั่งแม่ตุย ยืนเบ้ขวานั่งเบ้ซ้ายยืนทำขวยไรเอ ลุงเอกาเมื่อวานผมไปซ้อมบอลมาโค้ชบอกให้แก้
ทำไมครับไม่ได้ทานครับ
press ผมเลยไปกินน้ำเย็นโค้ชบอกไอขวย ลุงเอครับไหนๆก็ไหนๆก็แล้วเปิดรูพิชิตใจชายฉลองวันเกิดหน่อยครับ
น้องแก้เพลท แก้เพลทไม่ใช่แก้เพจไอ้เหี้ยมึงไปกินน้ำครับ
ลุงเอเดี๋ยวมุงวอมรอเลยนะครึ่งหลังเอต้องลงไปช่วยทีมหน่อยเดี๋ยวให้มุงลงไปแทนขโมยนอยเบย
น้อง แก้เพจแก้เพจ มันไปกินน้ำน้อง
กูจะฟ้องปลัดจังหวัดมีแบทแมนลุงเอขอหลักกูมันไส้ขอหนึ่งแปะอีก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 แปะสุดท้ายแรงแรงแบบเอาตาย
มึงอย่าเล่นเลยบอลควายขนาดเนี้ย
เอสุนทรผู้ถืออะไรทายถูกให้500ติ๊กติ๊กติ๊กต๊อกต๊อกต๊อกเฉลยดาบเอสคาลิเบอร์
อยู่ ถืออะไรวะถือคุย น้องไอพ่อมึงทายถูกเถอะนะมึงเฉลย
หานักเสียวแถวสะพานพระรามสองขอคนกล้ามแน่นๆเผื่อเอาอยู่สะพานถล่มก็ช่วยลากกูออกจากซากด้วย
แม่ง คุณตอนพูดถือดาบไอ้คาลิเบอร์พ่อมึงก็ทายไม่ถูกหรอก จริง มึงเก็บตังค์ไว้พ่อมึงเหอะ
รถอะไรน่ากลัวที่สุดติ๊กตอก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 เฉลยรถไฟชนหัวพ่อเมืองแบก
รถอะไรน่ากลัว รถแห่ รถแห่
กันครับ หายควายไม่หันสมน้ำหน้าเอาไปหนึ่งแปะ
แตงโม หนึ่งใบมันลำยากน้องมันติดหูฟังมันชาร์จอยู่เนี่ย
ลุงเอครับผมเตะบอลที่โรงเรียนโค้ชผมชอบบอกให้ผมแทงบอลผมเลยมักจะวิ่งไปูข้างสนามโดนด่าตลอดเลยงง
ผ่าออก ขอโทษนะแป๊บนึง แตงโม หนึ่งล ก ผ่าออกเป็นสองใบ แต่แตงโมไม่มีกล้วยปิดกล้วยก่อน
ได้เวลาบราซิลจุกจ้าจ้าจุกจ้า
เขาลำแตงโมไม่มีลำกล้วย
จุกจ้าจ้า จุกจ้า
ฝั่งหนึ่งไปทางซ้าย
จุก จ้าจ้า จุกจ้า
อีกฝั่งเอาไปทางขวา
จุก จ้าจ้า จุกจ้า
เอาแตงโมมาวางตรงหน้า
ลุงเอครับพรุ่งนี้ผมต้องไปลอยอังคารแต่พรุ่งลุงเอข้างหลังมีควันควันหายควายหัน
เด้าแตงโมแต่ไม่เอากล้วย ครับ ไม่หัน
อ๋อลืมไปที่ไม่หันเพราะควายก็ฟังภาษาคนไม่ออก หล่อ on the time handsome on the time and handsome every day and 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 every day ลุงเอครับนมอะไรไม่ใช่นมครับติ๊กตอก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 เฉลยนมพร่อง
ครับ นมอะไรไม่ใช่นมนมสิวะ
มันเนย
นมอะไรไม่ใช่นม นมพองมันเนย ไอ้เหี้ย นมอะไรไม่ใช่นมนมพองอะมันเนย
เขามีแต่แบทแมนอันนี้แบทเบ้แต่ไม่เป็นไรเบ้ซ้ายแม่ยายเกลียดเบ้ขวาพ่อตาชักปืนยิง
กูเกือบตอนแรกกูเกือบงงไอสัตว์นมพองอะ
พวกเด็กกระแป๊กเมืองจะด่าลุงเอกันทำไมพูดให้เข้าสมองอย่าให้ต้องพูดเยอะพูดดำไร
มันเนย ใช่